ส่วนในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ยืนยันนะครับว่าจะเดินทางไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมให้กับทางปปช.ในส่วนของสต็อกข้าวล่าสุดรวมถึงการระบายข้าวของรัฐบาลด้วยตนเองครับในช่วงบ่ายของวันนี้โดยมั่นใจนะครับว่าหลักฐานที่มีนั้นจะเป็นประโยชน์ครับ นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะพยานของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในคดีโครงการรับจำนำข้าวยืนยันนะครับว่าเตรียมเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อนำเอกสารหลักฐานในส่วนของข้อมูลสต็อกข้าวล่าสุดของรัฐบาลรวมถึงข้อมูลการระบายข้าวของรัฐบาลมามอบให้กับทางปปช.หลังจากได้เดินทางเข้าชี้แจงและให้ถ้อยคำเพิ่มเติมต่อปปช.มาแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาและปปช.ได้มีการขอเอกสารเพิ่มเติมในวันนี้ครับ ซึ่งนายนิวัฒน์ธำรงยืนยันนะครับว่าจะเดินทางไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมให้แก่ปปช.ด้วยตนเองในช่วงบ่ายของวันนี้โดยมั่นใจในหลักฐานที่มีและไม่มีปัญหาในการชี้แจงแต่ว่าต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อม ส่วนกรณีที่ทนายความของนายกรัฐมนตรีร้องขอให้คณะกรรมการปปช.สอบพยานเพิ่มเจ็ดปากนั้นขณะนี้ก็ยังไม่มีมติออกมาว่าจะรับใครมาสอบพยานเพิ่มเติมหรือไม่เนื่องจากคณะกรรมการปปช.ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาครับ